สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเราก็มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel กันก่อนนะครับถ้าหากว่าไม่มีช่องคุณยุ้ย Channel นะครับช่อง วาไรตี้ Channel ของเราคงจะขาดสีสันครับก็อย่างที่บอกตลอดเลยนะครับว่าต้องขอบคุณช่องคุณยุ้ย Channel ด้วยนะครับที่มาอยู่ในส่วนหนึ่งของ วาไรตี้ Channel นะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับคุณผู้ฟังด้วยนะครับกับก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับกับ Talk Variety นะครับอ่ะก่อนจะมาเข้าหัวข้อกันนะครับก็ต้องขอคุณช่องคุณยุ้ย Channel กันก่อนแล้วกันนะครับที่มาอยู่ในช่อง Variety Channel นะครับอ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรนะวันนี้จะมาพูดถึงการใช้ชีวิตคู่นะครับหัวข้อของเราง่ายๆเลย Talk Variety กับหัวข้อการใช้ชีวิตคู่อย่างไรให้ปลอดภัยกับเมียนะจริงๆแล้วเนี่ย 90% เนี่ยผมไม่ได้พูดให้มันเต็มร้อยนะเอาตรงๆเลยนะครับว่าเมียเนี่ยคืออะไรเมียคือหายนะของมนุษย์หรือเปล่าก็ไม่เชิงคือมหันตภัยของผู้ชายหลายๆคนนะผู้ชายหลายๆคนเนี่ยมักเจออะไรมักจะเจอแต่เมียเมียแล้วก็เมียเวลาคุณกลับบ้านไปทำงานเสร็จเจออะไรเจอคำพูดของเมียแล้วเจออะไรอีกขอเงินอันนี้ก็มันก็ถูกอ่ะแต่เราให้ไหมจะเหลือเหรอถูกไหมเราให้เพราะอะไรไม่เต็มใจนะเราไม่เต็มใจกันให้เท่าไหร่อ่ะแล้วคุณยังหน้าด้านให้เขาอ่ะนะการที่ผู้หญิงเนี่ยเข้ามาพัวพันกับเราคืออะไรผมเทใจให้นะครับผมเทใจให้เลยคือ 5% ผมคิดเป็นอย่างนี้นะเป็นเปอร์เซ็นต์นะ 5% นี่คืออะไรอยากได้อยากมีถูกไหมฮะคบกับเราเพื่ออะไรอยากได้อยากมีเงินที่เราได้มาไอ้ที่เก็บไปทำอะไรช้อปปิ้งถูกไหมนะครับเอาไปช้อปปิ้งหมดแล้วเงินที่เราได้มาสูญเสียกับอะไรอ่ะสูญเสียกับช้อปปิ้งไงแต่เราได้อะไรไหมไม่ได้ถูกไหมครับเราไม่ได้อะไรเลยมันได้เปรียบครับผู้หญิงเราได้เปรียบฮะผู้หญิงได้เปรียบทุกอย่างเลยครับผู้ชายไม่ได้อะไรเลยนะครับไม่เคยได้อะไรจากผู้หญิงอย่างเช่นเราอยากซื้อของอะอยากซื้อของเหมือนเขาบ้างนะครับเรามีไหมมีสิทธิ์ไหมไม่มีถูกไหมครับเราไม่มีสิทธิ์เลยเขาได้อย่างเดียวนะโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเราไม่ได้อะไรเลยนะครับเราสูญเสียไปกับอะไรก็ไม่รู้ของไร้สาระทุกอย่างนะฮะอันนี้ผมบ่นเลยนะบ่นเต็มๆเลยนะ และอย่างหนึ่งนะการใช้ชีวิตคู่ของเราเนี่ย มันจะสูญเสียอะไรเยอะมาก นะครับ ในเรื่องการแต่งงาน เนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับสำคัญในที่นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศไปแล้วไงถูกไหมครับมันเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศไปแล้วอ่ะนะเราจะเสียอะไรบ้างอ่ะ เราเสียไปกับ เราเสียไปกับ อะไรอ่ะเสียไปกับ ค่าจัดงานน่ะ ก็เยอะแล้วถูกไหมฮะ แต่เราต้องไม่เสียอะไรกับ อะไรไม่เป็นเรื่องอีก ถูกไหม 60% อีกแล้วนะครับ 60% ในที่นี้เนี่ย ผมจะเทให้คะแนนคือ 60% ก็คือ เราสูญเสียไปกับสิ่งที่มันไม่เป็นไปไม่ได้ อย่างเช่นงานแต่งงานเนี่ย คุณจัดอ่ะนะครับคุณจัดก็มีอะไรบ้างอ่ะคุณจัดก็มีอ่ะ โต๊ะจีนบ้างละอันนี้เพื่ออะไร ฮะ จัดโต๊ะจีนลิงเหรอใช่ไหมฮะ และอีกอย่างหนึ่ง เค้ก7 ชั้น เอามาทำไม ใช่ไหมครับ ผู้ชายไม่ได้เอาความคิดนะ เมียเราเนี่ย เป็นคนออกความคิด ถูกไหมครับ เนี่ย ได้เปรียบอ่ะ เราอยากจะได้แบบพอดีพอดี กูอยากนั่งแดกลาบอ่ะแม่งไม่ได้ ถูกไหมครับ แล้วมึงสั่งมาอะไรสเต็กกระเพาะปลาเอามาหอกอะไร คนที่มางานเรา เขาไม่ได้มาแดกพวกนี้นะ มาแดกอะไร แดกเครื่องดื่ม ถูกไหมฮะ เขามาถูก แดกเครื่องดื่มของเรา นะครับ และเขาก็ไม่ได้อะไรกับสนใจกับอาหารของเรามากมายเท่าไหร่หรอก นะ สิ้นเปลือง นะครับ สิ้นเปลือง หลังจากงานแต่งงานเสร็จแล้ว เสียอะไรอีกครับ คิดไหมฮะ เดาเลยฮะ คุณผู้ชายหลายคนคิดเหมือนผมไหมเสียอะไร 20% ถูกต้องครับ เฉลยแล้วกันนะครับ ฮันนีมูน ฮันนีมูนนี้ก็คือเป็นเรื่องสำคัญของผู้หญิงแล้วนะครับ ผู้หญิงจะเป็นคนเลือกผู้ชายไม่ได้อะไรเลยไม่ได้หายที่อะไรเลย นะครับ ผู้ชาย <coughs> ขออภัยครับผู้ชายจะได้แค่ออกเงินอีกแล้วนะครับ นี่คืออะไรนี่คือ ยุคไหนเนี่ยยุคมหรศาสตร์ไหนเนี่ยนะครับยุคประวัติศาสตร์ยุคไหนเนี่ย มีคนจารึกไว้หรือเปล่าครับว่าเนี่ยผู้หญิงต้องหานะต้องหาที่อยู่ที่พักนะผู้ชายออกเงินนะ ประทานโทษ เจ้าองค์ไหนเป็นคนเขียนฮะ จักรพรรดิองค์ไหนเป็นคนเขียนฮะ ไม่มีถูกไหมฮะ ต่อไปนะครับนายกไทยครับตั้งกฎหมายเลยนะครับตั้งกฎหมายใหม่เลยนะครับว่าผู้ชายควร ได้เปรียบกว่าผู้หญิง นะครับ ถ้าหากว่าผู้ชายได้เปรียบมากกว่า อันนี้ผมจะนำเสนอคุณนายกของประเทศไทยนะครับอันนี้ผมจะเสนอในด้านการเมืองไทยด้วยนะครับ ผมว่าท่านเป็นท่านก็เป็นนะฮะท่านนายกเรานะครับก็ ผมจะเทคะแนนให้ท่านเลยนะครับสมัยหน้า นะว่าท่านเป็นนายกอีก ผมจะนำเสนอโครงการนี้ให้กับสภานะครับว่า ผู้หญิงควรได้เปรียบน้อยกว่าผู้ชาย นะฮะ ยุคนี้ยุคดิจิตอลนะครับยุคนี้ยุคดิจิตอล ผู้ชายมักจะได้เปรียบมากกว่าสิ ถูกไหมครับ แต่นี่อะไร เราไม่ได้อะไรเลย ต่อมาเรามาดูสิ่งที่น่ากลัวของเมียบ้าง นะครับ สิ่งที่น่ากลัวของเมียคืออะไรอีก ผมจะพูดเลยนะพูดเต็มๆเลยนะครับ หนึ่งเลยคือมีลูกสองประจำเดือน ไอมีลูกเนี่ย มันไม่เป็นไรหรอกมันจะเห่อกันทุกคนถูกไหมฮะ ประจำเดือน เชี่ยน่ากลัวสุด ถ้าถามว่าน่ากลัวยังไง นะน่ากลัวยังไงผมจะพูดในที่นี้นะ สมมุติว่าคุณเคยมีแฟนเก่า นะครับ คุณเคยมีแฟนเก่ามีเพื่อนเก่า ไม่ว่าคุณจะเป็นเพื่อนผู้หญิง <coughs> หัวใครครับไม่ว่าคุณจะเป็นเพื่อนผู้หญิงผู้ชาย คุณผู้ชมฮะ เขาจะเอาขุดคุยเหล่านี้ มาพูดให้เราฟัง เอามาด่าเรา แล้วคุณฟังไหม ผมเชื่อว่า ร้อยทั้งร้อยอ่ะไม่ฟังอ่ะผมด้วยไม่ใช่นะฮะจริงๆอ่ะ เรามีเพื่อนผู้หญิงได้ครับมันไม่แปลกครับ มันไม่แปลกฮะว่าเรามีเพื่อนผู้หญิง แต่กลับมาหึงเนี่ย มันใช่เรื่องป่ะ ไม่ใช่นะฮะ เดี๋ยวขออีกหน่อยนึงฮะ มึงผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงกูเมียกูเข้าขากัน มันจะเข้าหากันเองครับ และทำไม มันคุยกันถูกคอนะฮะมันคุยกันถูกคอแล้วยังไงต่อเอาเราไปบินทานะเห็นไหม นี่คือ จุดเสียของเรานะผู้ชายไม่ได้อะไรเลยนะครับผมจะปราหน้าเลยนะครับว่า ผมจะออกมาเป็นตัวแทนผู้ชายหลายๆคนเลยนะครับว่าเราต้องมีสิทธิ์เท่าเทียมกันทุกๆคนนะครับ ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะฮะที่จะ ได้เปรียบน้อยกว่านะ ต่อมา เรื่องอะไรอีก การเสียอะไรอีกห้องหอ เข้าหอ สร้างบ้านเดี๋ยว ขอแยกเป็นเรื่องๆก่อนนะครับ การแต่งบ้านเช่าหอเข้าหอ อันนี้คืออะไร เราเสียอะไรอีกแล้วครับ เสียค่า สร้างเรือนหอไง อันนี้คุณจะเสียกับเสื้อผ้ากับ ที่คุณเสียไปแล้วไม่ได้เรื่องเหรอ ถูกไหมครับ อันนี้เราเสียกับ ต้องบอกว่าอันนี้เราเสียไปเยอะแล้วนะครับคุณผู้ชมเราเสียแบบ คือเอาง่ายๆนะค่างานแต่งก็เป็นล้านแล้ว นายจะเรียนหออีกก็เป็นอีก10 กว่าล้านน่ะ ถูกไหมฮะ อ่ะ ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำนี่เป็น สำคัญนะครับสำคัญกับผู้หญิงแล้วนะฮะ เอ๊ะแต่ว่าผู้ชายมีเหี้ยอะไรป่ะเนี่ย ถูกไหมผู้ชายไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะผู้ชายเนี่ยมันจะไม่ได้กับ มันจะได้ไม่ได้สูญเสียกับสูญได้กับผู้หญิงไง และห้องน้ำเนี่ยผมยอมรับว่าผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นคนที่ feeling สูงนะครับ เขาเป็นคนที่ feeling สูงอยู่แล้วนะได้ห้องน้ำเรื่อง การอาบน้ำเนี่ยผมไม่เถียงเขานะผมไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมผมไม่เถียงนะว่าเขาเนี่ยอาบน้ำนานจริง นะเขา จะมีสันติภาพของเขาอยู่แล้วนะฮะ อ่ะ การที่รอผู้หญิงอาบน้ำเนี่ย นานเป็นชาติอ่ะ อันนี้ผมไม่เถียงนะผมไม่เถียงนะ ซึ่ง อยู่ไปนานเดี๋ยว ก็รู้เองนะครับว่า ผลลัพธ์มันเป็นยังไง นะ และที่สำคัญนะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นเหมือนเราหรือเปล่าผมว่าร้อยทั้งร้อยเป็นทั้งหมดอะนะฮะ การผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเป่าผมเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นไหม มันก็คุยกับเรา แต่กูดูทีวีอยู่ฟังเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องเลยเพราะอะไร มึงเป่าผมแล้วคุยกับกู แล้วพอมึงหันมาด่ากูอีกมึงไม่ฟังกูเลยใช่ไหมอ้าวอีเหี้ย มึงปิดสวิตช์ก่อนไหม กูดูเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องเลยถูกไหม นั่นน่ะคือ ได้ส่งเสียผู้หญิงแล้วอ่ะผู้ชายอีกแล้วอ่ะนะ ตกลงผู้ชาย จะได้ข้อดีแล้วก็เท่าเทียมกับผู้หญิงเมื่อไหร่ ผมเชื่อว่านายกพรรคสมัยหน้า ต้องเอาเรื่องนี้ไปพิจารณานะครับผมจะ นำเสนอนะครับคุณนายกด้วยนะครับ หากว่า นายกเรานะมีปัญหากับเรื่องนี้ ขอพูดได้เลยว่า ทำหูให้หนวกเข้าไว้ แล้วคุณก็จะรอด ผู้ชายทุกคนฟังด้วยนะฮะ หากว่าคุณ โดนแบบนี้ เอาหูให้หนวกเข้าไว้ และคุณก็จะรอดสิ่งที่คุณกระทำนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คำว่าชีวิตคู่เนี่ย มันก็ยังยืนอยู่กับเราครับในเมื่อถ้าเรา อยู่ด้วยความเข้าใจนะครับอยู่ด้วยความเข้าใจแล้วก็ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะฮะมันก็จะเป็นชีวิตคู่ ที่สมบูรณ์แบบ และถ้าปัญหา เนี่ยมันมาตลอดเนี่ย และคุณอยู่กับเขาเนี่ยจะมีความสุขไหม ถูกไหมครับ มันก็ไม่มีความสุขสิถูกไหมฮะ สิ่งที่เอามาพูดในต่อไปนี้เนี่ยนะครับมันจะมีข้อได้ข้อเสียกับข้อดีนะครับ และที่พูดเนี่ยก็เป็น ความบันเทิงนะครับ อันนี้ทุกคนไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปดูว่าเนี่ยดูถูกผู้หญิงหรือเปล่าอันนี้ คงขอร้องนะฮะอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับอันนี้คือข้อความสนุก ในความบันเทิงเท่านั้น นะ มันไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับเอาละครับก็ มีบางคน request เข้ามาว่าแล้วมหากาพย์นิยายหายไปไหนตอนนี้ จริงๆเนี่ยมหากาพย์นิยายเนี่ยเราตั้งใจจะทำครับคุณผู้ชมแต่ว่าผมติดปัญหานู่นนี่นั่นหลายอย่างเหลือเกินนะครับเราก็ ไม่มีโอกาสได้ทำเลยนะครับผมก็เลยอ่ะเดี๋ยว ขออนุญาตเนี่ยละเว้นไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำใหม่นะโอเคก็จะประมาณนี้ในกันแล้วกันนะครับกับ Talk Variety นะครับก็ ครั้งหน้าเนี่ยผมจะมาพูดเรื่องอะไรนะครั้งนี้ก็ รู้สึกว่าจะเป็นปัญหากับชีวิตคู่กับการแต่งงานก็ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ครั้งหน้าเนี่ยผมจะมา พูดเรื่องอะไรอีกก็รอติดตามชมติดตามฟังแล้วกันนะครับแล้วก็ มหากาพย์นิยายนะครับก็ อดใจรออีกนิดนึงนะฮะ ได้ดูแน่นอนนะครับก็อดใจรออีกนิดเดียวนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับหากว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะใครมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมจะมาพูดคุยกับ Talk Variety เนี่ยแหละ Talk Variety ก็ ไม่มีอะไรมากก็พูดคุยสบายๆผ่อนคลายนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับโอกาสหน้าสวัสดีครับ